ข้าวมันไก่พวกคุณร้องได้เหรอ บ้าน่ะ คุณห่างจากบ้านมาเป็นหลายพันกิโลคุณจะมาร้องเพลงข้าวมันไก่เนี่ยนะ คุณ คุณผมมาที่นี่เนี่ยทีมพวกเราเนี่ยไปนั่งบลูโน้ตไปอะไรอย่างนี้นะ เราหา taste ที่ดีนะ ผมผิดหวังในตัวพวกคุณมากเลยที่ คุณยังฟังข้าวมันไก่กันอยู่ ผมร้องให้สักหน่อยก็ได้พวกคุณจะร้องตามผมมาหรือเปล่า เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ไปอยู่หาดใหญ่ช่วยยายขายข้าวขาหมู อยู่พัทยาเธอช่วยป้า กลับมากรุงเทพชมตรูแม่เรนูขายข้าว แม่นเหลือเกิน แม่นจนเขินเลยอ่ะ แม่น คือเหมือนพวกคุณตอนแรกอะ ร้องสากลร้องสตริงอะเอออาเอออา จู่ๆเหมือนอันนี้มันมันมันเป็นไทย rhythm อะมันเป็น มันเป็น nature ของเราอะ ผมโยนไมค์แบบไม่ได้ตั้งตัวใช่ป่ะแม่เรนูขายข้าว อุ้ย ฉันก็ร้องได้นะเนี่ย ไปอยู่เชียงใหม่ขวัญใจไปขายลิ้นจี อยู่ลพบุรี คนดีไปขาย ปลาดุกไปอยู่ดอนขายที่นอนและขาย ไปอยู่ดอนขายที่นอนและขาย ไปอยู่ดอนขายที่นอนและขาย ร่ำรวยจากขายปลาดุกเดี๋ยวนี้เธอปลูกขายปลาสลิด กราบขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับที่มาดูกันนะครับ ส่งเสียงกับตัวผู้ท่านอีกหนึ่งทีครับ บอกเลยว่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ วินาทีต่อจากนี้ไป พี่เป่าโอ้ พอลูกทุ่งขึ้นเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันเลยอะ ร้องเข้าเนื้อแบบ ไปอยู่ดอนขายที่นอนละขาย